สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมวันนี้ก็อยู่กับมาวินใน map Fish กันอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ลงคลิปที่แล้วเนาะซึ่งเป็นอ่าแนะนำเบ็ดผู้เล่นใหม่แล้วก็จุดตกปลาผู้เล่นใหม่ วันนี้อ่ะจะมาแนะนำเบ็ดหลังจากคนที่ทำเบ็ดแครอทเนาะเออเออแล้วก็ฟาร์มกับเบ็ดแครอทยาวๆแล้วก็เก็บเงินอ่ะให้ได้ห้าล้านนะครับเพื่อที่จะซื้อเบ็ดตัวนี้นะครับเออเบ็ด Great Rod of the Oscar นะครับเป็นเบ็ดที่ใช้ฟาร์มเวลแบบดีสุดๆนะครับเออใช้เบ็ดนี้ยาวๆจนถึงอ่าเวลหนึ่งพันเลยก็ได้ครับใช้จนถึงห้าร้อยก็ได้เนาะเออสำหรับใครที่จะเปลี่ยนเบ็ดไปเรื่อยๆก็แล้วแต่ครับเออจะเปลี่ยนเบ็ดก็ได้หรืออะไรสำหรับพี่ถ้าจะเวลพันอะเบ็ดนี้เลยครับแล้วก็ไปใส่ enchant เป็นอาคิเบอร์นะครับวันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการทำเบ็ด Great Rod of Oscar นะครับเออหัวใจปลาวาฬเออคือไปที่เกาะฟอร์ซาเคนนะครับเออเกาะฟอร์ซาเคนเพื่อไปคุยกับเออโจรสลัดแต่มาถึงอ่าเกาะฟอร์ซาเคนแล้วเนี่ยโจรสลัดเนี่ยมันจะอยู่ด้านบนนี้นะครับอ่าเราจะตกประมาณนี้แล้วก็ นี่แหละครับขึ้นไป ขึ้นไปคุยกับไอ้โจรสลัดนี้เนาะเออนี่ ทำง่ายครับเออเบ็ดนี้ทำง่ายแต่ที่ยากก็คือสำหรับผู้เล่นใหม่ก็น่าจะเป็นเงินเนาะเงินห้าล้านถ้าใครมีเพื่อนก็ขอปลาจากเพื่อนเนาะเออนี่ครับคุยกับโจรสลัดตัวนี้เลยนะครับนี่ตัวนี้เลย นี่ คุยเลยนี่ตัวนี้เลย โอเคพอเราคุยเสร็จแล้วเนี่ยพอเรากดคุยแบบ ยาวๆอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะมีให้คุยแบบเยอะมากเลยเนาะเออคุยยาวๆไปเสร็จแล้วก็ มันให้หาสร้อยอันนึงเนาะเป็นสร้อยที่อ่าอยู่ในแกนลีฟเนาะเอออ่ามันจะอยู่ตรงนี้เนาะ นี่ก็แกนลีฟ มันจะอยู่ตรงนี้นะ นี่เลย ตรงตรงนี้นะมันจะมีสร้อยให้เราหยิบเนาะเออซึ่งจะอยู่ตรงตรงนี้เลยเนาะเออได้ให้ดู เนี่ยมาดูที่เป็นแท่งนี้เนาะที่เราไปอ่าแอตแลนติกเนาะเออที่เราใส่หัวใจซุดก็คือตรงนี้เนาะเออแล้วก็มาประมาณนี้เนาะอ่ามันจะอยู่ประมาณนี้เนาะเออ ไอ้สร้อยเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้เนาะพอเราได้เนี่ยเราก็กลับไปคุยกับอ่าโจรสลัดที่เดิมนะครับฟอร์ซาเคนเนาะแล้วก็พอเราคุยเสร็จเนี่ย เหมือนถ้า อี เอ็กซ์ พี ขึ้นแล้วเนี่ยก็คือเรา quest ผ่านแล้วเนาะพอเราผ่านแล้วเนี่ยสามารถซื้อได้แล้วเนาะเออ quest มันแค่นั้นทำง่ายครับแล้วก็เป็นเบ็ดที่โกงมากๆสำหรับ อ่าฟาร์มเลเวลฟาร์ม ฟาร์มเงินก็ได้นะเออหลังจากที่เราทำ quest ของโจรสลัดเสร็จเนี่ยเราก็มุ่งไปที่อ่าเกาะเทราปินเลยนะครับเออ พอมาถึงเกาะเทราปินเนี่ยเราหา เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งนะที่มันอยู่ แถวเกาะนะครับอ่านี่ เอ็น พี ซี ตัวนี้เลยเนี่ยใส่เสื้อสีม่วงเนี่ยแล้วก็หันเรือนะครับไปทางทิศ S อ่ะประมาณนี้เนาะ S อ่ะเราก็ขับตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับเออ ขับไปเรื่อยๆ นี่ครับทิศ S ไปเรื่อยเราจะเจออ่าไอ้นี่นะครับนี่โขดหินแบบนี้เลยนะครับเออพอเราเจอโขดหินแบบเนี้ยอ่ะ เราก็ใส่ชุดดำน้ำอะไรอุปกรณ์ดำน้ำให้ครบนะครับแล้วก็โดดลงไปเลยนะครับ นี่เลย อ่า พอโดดลงไปเนี่ยมันจะอยู่นี่ครับอ่า ที่มันจะมันจะอยู่ตรงนี้แนะนำให้มาตอนเช้าเนาะซึ่งตอนเช้ามันจะมองง่ายกว่านะเออ นี่แล้วก็ดำไปเลยครับตามแนวอ่าสาหร่ายเนาะ ดำไปเรื่อยเลย แล้วก็ว่าเป็นแต่ถ้าใครมีเรือดำน้ำก็จะง่ายกว่าเนาะให้เพื่อนที่มีเรือดำน้ำมารับแล้วก็ไปส่งได้นะครับมันง่ายกว่าเนาะเออซึ่งไอเบ็ดเนี่ยมันฟาร์มเวลแบบ โคตรดีเลยนะครับแบบดีแบบดีมากๆเลยนะครับเออ ดีแบบสุดๆคือแบบฟาร์มเวลก็ไม่น่าดีเท่าเบ็ดเลยเบ็ดนี่คือเบ็ดฟาร์มเวลที่ดีที่สุดเนาะ เออ เบ็ดนี้แหละแบบ จากหลังจากเวลห้าร้อยจำเป็นต้องใช้เบ็ดนี้นะถ้าจะขึ้นเวลหนึ่งพันให้ไวที่สุดเนาะเออ เนี่ยพอเรามาถึงแล้วเราก็ขึ้นไปเลยนะครับนี่ พอขึ้นอ่ามาอยู่ตรงนี้เนี่ยมันจะมีอ่าเดินแถวๆนี้ดูครับมันจะมีเบ็ดน่าจะตรงนี้นะที่ขายเบ็ด เออพี่ได้ซื้อไปแล้วเนาะน่าจะแถวนี้เนาะเบ็ดอ่ะราคาอยู่ที่ห้าล้านนะครับเออซึ่งเบ็ดที่ดีมากสำหรับฟาร์มเวลเนาะเดี๋ยวพี่จะแนะนำจุดตกปลาที่ได้เวลมากที่สุดนะครับอ่าจุดตกปลาที่ดีที่สุดในการฟาร์มเวลนะครับก็คือ The Depths นะครับเออถ้ำคริสตัล นี่แหละ เออไอถ้ำตรงเนี้ยไอที่มันทำได้เวลเวลมากที่สุดเนี่ย ก็จะเป็นนี่นะครับนี่ดีเจตัวนี้นะครับ มันจะได้แบบ อี เอ็กซ์ พี แบบเยอะมากเนาะอ่าต่อไปเราก็มาดู status ของเบ็ดเนาะอ่าความเร็วในการล่อเหยื่อที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ luck สองร้อยแปดสิบ control ศูนย์จุดหนึ่ง ก็โอเคนะอ่า resilience ก็ สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งแสนกิโลนะครับเออหนึ่งแสนกิโลก็คือ ชิลครับเออเบ็ดนี่แหละมาลองตกปลาให้ดูนะครับอ่า control ก็ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่เนาะอันนี้ใส่เป็นคีเบอร์นะเออ โอเคตกปั๊บก็คือปลากินเหยื่อเลย เออ นี่นะครับดูน้องชายพี่เนาะจากเก้าห้าเก้าเนี่ยเนี่ยมันฟาร์มกับเบ็ดเนี่ยที่พี่แนะนำไปเนี่ย เนี่ยมันใช้จนแบบเก้าห้าเก้าเลยนะเออดูเวลมัน เรามาดูเวลนะครับว่ามันจะได้เท่าไหร่ นี่นะครับ ได้โคตรเยอะดีเจนะครับขอแค่ได้ตัวสองตัวเนี่ยเวลแบบโอ้โห ไหลมาแบบเยอะมากนะครับอ่ะอย่าลืมไปหากันนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้มาวินด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเออขอให้ดวงดีได้ปลาแรงๆ enchant ดีๆ